ตลาด
อย่างนั้นอย่างนั้น
โอ้ขนมไต้หวันแจกขนมไต้หวันล่าสุด เอาเขาขึ้นญาติกันดีแท้ เว้ย แบมแกปะกันนะ ใส่มันเป็นขนมโอ้ย น้องๆเจน มาเอาขนม บ่ได้ยินซ้ำ เยง เยงวันไหมไอ้กุ๊กไก่กุ๊กเกยมากินขนมไต้หวันแล้วเร็วแม่สูเอามาฝากนี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรี
ขอบคุณครับขอบคุณ เดี๋ยวบักเอว
หยิบเลยค่ะอยากกินรสชาติไหน
ขอบคุณสำหรับขนมจากประเทศไต้หวันนี่ฮาวจ้าเจ๊ฮาวนะครับ
เชียร์เชียร์
นี่มีหอดเชียร์เชียร์ก่อน
เชียร์เชียร์เชียร์อยู่
เดี๋ยวเราจะพูดเป็นภาษาจีนนะครับเสร็จแล้วมันจะได้ขนมแซ่บแซ่บเลยแซ่บแซ่บแซ่บหวานแซ่บสีเนี่ยโอเคน้ำกัน
พิสูจน์ร่องแกมันกันนะมันเป็นอะไรนี่อันเผือกเหรอ มันเป็นเผือกใช่ไหม
เอาขนม
บ้านเขามันจะบ่ค่อยหวานหรอกบ้านเฮาจะหวาน บ้านเขาจะบ่เหมือน ได้ไปกินชานม
นมนมเหรอ
อะไรอะเหมือนเหมือนมันจะไม่ค่อย
ชานมไต้หวันน่ะเหรอ
เออชาเผือกไต้หวันอร่อยมาก ข้าวที่เป็นผงสีม่วงๆมันบอก่อนจะเป็นเผือกเนาะบ้านเขาอ่ะเป็นบ้านเขาเป็นเผือกบดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนึ่งใหม่ๆเลย
อร่อยเผือกอร่อย
บดให้มันละเอียดแล้วก็ใส่ไข่มุกของเราไปอีกโอ้โคตรอร่อยเลย
ไปเที่ยวไต้หวันมากไป
ของฝากจากไต้หวันค่ะจากไทเปเขาหยวน เที่ยวไหมคะ
เห็นบ่เห็นบ่บ่เห็นเลยบ่
โอ้ยเอาไปคนศิลัก
มันมันเวลามันน้อยมากพี่ต้น
ไม่ได้เที่ยวไหนเลย
พิสูจน์ร่องแกอันนี้ดูเนี่ย
ตัดคุณเมื่อ
มันจะซ้ำมาไปเที่ยวนั่น
แกดีๆนะมัน
ปลดปล่อยนิดหน่อยเลยกับหลองผับ
โอ้ยช็อกโกแลตเอามันอีกที
มามาครับใครยังไม่ได้กิน
อร่อยมาก เป็นช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลต
เอาน้ำเนยมาถือเป็นภาพเนี่ย
นี่ถือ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 ไปลงเพจ
เอาเลยครับ
อร่อยไหมเหมือนฟอเรโรโรเชอร์
อร่อยเนาะ
เยอะจัง อะไรนะครับ
มาลงเพจมาลงเพจแล้ว
เอาเอาคืออะไรก็มูน่ะ
มาเป่าไม่ว่าเดี๋ยว แล้วกินไม่ว่าเดี๋ยวกินแล้วมาเป่า
ไต้หวันเขาฝาก
ไต้หวันไต้หวัน
ไต้หวัน ก็ละก็ละจีน ครับ
ไปหาเชียร์เด้อ
ขอบคุณค่ะ แต่งรูปให้ในเด้อ แต่งให้ในเด้อรูปน่ะ พี่สูไปทาแป้งแต่งหน้าก่อนได้ไหม
เสียงก่อนเสียงก่อน
พี่สูขออนุญาตแต่งหน้าก่อนได้ไหมคะ
เสียงก่อน
เออพี่สูทาแป้งให้หนูหน่อย
โอ้ยเสียงก่อนเสียง
ไม่ได้บอกแต่งหน้าได้บอกทาแป้ง
พี่สูไปทาแป้งให้หนูหน่อย
แป้งให้หน่อย
เสียงก่อนเสียงก่อน เอาไปจะกิน
อันนี้ช็อกโกแลตเด็ดมากด้วยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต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 
ช็อกโกแลตแต่จะเอาหลาย
อันนี้อร่อยกว่า
พีช
บ้าพีช
มันพีช
เป็นอันนี้แซ่บกว่า
อร่อยนะ
บ้าพีช
พีชเบาหวาน
มันอ้วน อย่าท่วงกัน อืมบอกว่า
มันคือขนมเค้กอ่ะ
จะอะไรกัน
นกเขาควงตาแม่เอา
เมียเก่าขึ้นตาไง
นี่รู้ป่าว่าคนตาเห็นว่าแม่เป่าแล้วว่ะคนตาสวดมันมีอำนาจ
อร่อยไหมช็อกโกแลตช็อกช็อกโกแลตอร่อยนะ เตงแกะให้เขาหน่อยสิ คลิปใด
ฉันสู้ฉันสู้แหม่
บ้า คนกดไลค์บักหลายเด้อ
ฉันสู้ฉันสู้แล้วก็ไปพร้อมแก้มน้องอา น้องอาก็พี่
อ่าไปวัดวัดเตบ่ แล้วอีวัดแล้ววัดกับมาเตบ่
สวัสดีค่ะ
ถ่ายเป็นคลิปเลย
ถ่ายได้สองคลิปแล้วครับ
ใช่มันจะเป็นเม็ด
อันนี้ก็จะเป็นมันเนาะเห็ดเอาทุกอย่างเอาโลด
เปล่าทรงพี่เปล่าทรง
ได้คลิปแล้วนะ
วันนี้ได้สามคลิปแล้ว
คนเบิ่งดีบ่ ก็จะตามข้อพันไป
ยังเลยครับ ขาดอยู่เจ็ดร้อย
ป้า
เจ็ด
ต้องเร่ง
หกเจ็ดร้อยขาดอยู่หกเจ็ดร้อย
ต้องเฝ้า
ไปเรื่อย
ขอไปติดตามให้น้องเด้อพี่น้องเด้อ
ๆฝากช่องครับ
ฟิล์มยังก่อน
ฟิล์มพิพัฒน์พลลำเพลิน Official
ฟิล์มพิพัฒน์พลลำเพลิน Official
แต่ว่าบอลูว่าเป็นของ
บ่ปานเด้อกูได้เข้ากระเป๋าแล้วกูบ่ออกเด้อ
ฝากแล้วนะครับ
มี เอาส่ง
เอาขยับไปโอ้
โอ้
ย
ยไม่ยินบอกเรียกอะไรโอ้ยสู กระเป๋าเงินนิดหน่อยคืออะไรเนี่ย
หกห่อหนึ่ง
ฮะ
หกห่อ
เพราะว่าหนึ่งไปเจ็ด
อืม
เอาตัวกันเล่นมาปั่นกัน
บ่มึงอ้วนแล้วมึงไม่ต้องกินหลาย
กูเห็นขวาเบื้องหน้าคุณประอ้วนนะเถอะวะ ขอเบื้องแน่ถอด กระเป๋าเงินนิดหน่อยคืออะไรจะสูขึ้นได้หลายแต่
มันแซ่บไหมฮะ มันอร่อยอ่ะ
อุ้ยนี่ไปหยุ่มไม่ทันนี่ค่ะแต่เก็บ
อร่อยมาก
ผมอยากเอามาปั่นหน่อยเด้อ
เออ แซ่บอีหลีเนาะหญิงเนาะ
ไม่เป่า ยำหมูยำเกี่ยวเขาเหรอเกี่ยวเขายำหมูยำ
แซ่บอีหลีเด้ แซ่บอีหลีเอาอีกบ่เนี่ยเอา
เอาใจผมไว้แล้วเรา
เอาเนี่ย
หายไป
จะกินหลายแล้วคอเลสเตอรอลสูง
ยำหมูยำ
ถ้ากินหลายแล้วคอเลสเตอรอลสูง
ยำหมูยำ
โอ้ยกี่ฝ่ายก็ได้คือ มาแล้วเสียงเหียนมาแล้วจ้า บักแซมไปใส่ แล้วตาฟ้าแดด เอาพี่น้องให้มีไว้สำเนียงครับ